บนฐานคือพรไพลินนะครับผม
พร ไพริน นะรับทราบนะครับ
นั่นมือกลองของเราน้องอุ๋งอิงนะครับ
ถ้าบั้งไฟบังนี้ ในนามเทพสุตูขอบคุณ สจเอกสจกิติพงษ์รักคุณสจเขตบ้านหนองแหนสจนครยโสธรเฮา ขอบคุณ ท่านสจ สุภาพรท่าพรสลับศรีนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
แล้วเราก็มารอลุ้นกันครับ
รวมกับเทพสุตูน้ำมาต่างสรรค์สืบสานงานบุญประเพณี บ้านเสียงอีกหนึ่งบังนะครับ เอาต่อไปกับคน
พรไพลินนะครับผมอยู่บนฐานนะมาลุ้นกันนะครับ ที่รี่เลย ติดฐานนิดๆนะครับ <laughs> นิดเดียวเองครับไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเข้าคอได้ก็เบาครับ
ล่างออกละล่างออก วันข่าวอีหลีดอก ขาวขาวขาวสะอาด
โอ้โหติดแล้วนะครับ รอลุ้นกันนะครับ พรไพลินนะครับ โอ้พรไพลินไปหางเสียบ
ไฟหางเสียลงมาเลยนี่
อยู่ไส
นี่นี่นี่ของก้อนขาวนี่นี่มันกลางกลางเออล่างนี่นี่มาวัดขาวแล้วพี่เหรอ นี่เสียบเจเดลงมาเลยนี่ นี่ นี่นี่นี่ฮอดที่เราฮอดกลางแล้ว
ฮอดกลางขาวอ่ะ
นี่ฮอดนี่แล้วนี่ โอ้เสียบลงเลยนี่
อ๋อเห็นแล้วครับเสียบลงมาแล้วครับ เสียบเลยครับเสียบเลย เสียบท่าเดียวเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ได้หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ